Happy birthday
มาดูใกล้ๆใกล้ๆ
Happy birthday to me.
มาตรงนี้ให้ครูขวัญปักก่อน
เอาติดตรงนี้ไหมมานัด
Happy birthday.
แบบนี้ไหม
ได้ได้เนาะ เหมือนโฟมเลยเนาะ
แค่2 ปี
นี่เด็กบอกว่าครูแป๋วจะอยู่อีกแค่2 ปีเหรอ
จุ๊บจุ๊บปีหน้าจะลาออกแล้ว
ครูแป๋วจะเกษียณแล้วนะตั้งใจร้องเพลง
แล้วผมจะได้ไปไหม
ห้อง6พร้อมไหม
ยัง
Happy birthday
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนครูจะรีบไปส่ง
เอาไปตามครูที่เหลือมาเร็วไปวิ่งดู
ผมต้องไปจริงๆใช่ไหม
ไปวิ่งวิ่งมา
ฆ่ากันตายแล้วป่านนี้ มาเด้อมาเด้อ
ไปเรียกมา เด็กที่เชื่ออยู่อ่ะที่เชื่ออยู่
มามามา
อีก2 ปีเกษียณแล้ว
ไอ้แป๋วมาแป๋วมายืน
อีก2 ปีเกษียณแล้ว
ไป พร้อมไป
มาครูบอกเข้ามา
เป็นงาน
1 2 3
Happy birthday to you.
แข็งแรง นี่ปัดเอาดีกว่า เอามาแรงๆเอามาแรงๆ